สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะผู้รับชมนะก็ทักมาบอกโอ้โหอาจารย์นะช่วงนี้นะราคาทองวันนี้นะร่วงแรงเลยนะครับนะผมก็แวะเข้าไปดูนะครับ ก็ร่วงลงมาพอสมควรนะครับตอนนี้อยู่แถวแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ สามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะก็มีแนวโน้ม นะว่าจะลง ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับได้ทำคลิปหนึ่งนะได้พูดให้ฟังแล้วว่าถ้ามันผ่านนะครับแนว รับนะครับที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย นะมีสิทธิ์นะครับที่มันจะลงต่อนะครับถึงที่ต่ำสุดนะที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับนะตามที่กูรูนะผู้เชี่ยวชาญทองคำเนี่ยนะได้กล่าวไว้นะครับประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะถ้าจำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นนะมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ เหตุผลนะครับหลักสำคัญนะก็มาจากเรื่องของความเชื่อมั่น นะที่เป็นข่าวกันไป นะครับว่าวัคซีนนะวัคซีนนี่มาแล้วนะวัคซีนนี่เป็นยาสารพัดนึกนะครับรักษาได้ทั้งเรื่องของ สถานการณ์นะครับนะบรรเทานะโควิด สิบเก้า นะครับนะการติดเชื้อ แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่ม นะครับนะแล้วก็ยังเป็นยาสารพัดนึกนะครับนะที่จะทำให้ เศรษฐกิจเนี่ย นะกลับมาฟื้นคืนตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า เกิดความเสียหายนะครับจาก การทำลายล้างนะครับ ของเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะในปีที่แล้วนะสองพันยี่สิบนะหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นเจ้าวัคซีนเนี่ยนะครับนะจากบรรดาบริษัทยาต่างๆนะครับนะจะมาเป็นยานะสารพัดนึก ที่แก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งจริงๆทุกวันนี้ยังสูงอยู่นะผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยทะลุไป หนึ่งร้อยสี่ ล้านคนแล้วนะครับ นะผู้เสียชีวิตไปก็ร่วม เอ่อ สองล้านกว่าคนละนะเพราะฉะนั้นที่เราเห็นราคาทองคำเนี่ยนะแกว่งไซด์เวย์และดูเหมือน slide down เนี่ยก็มาจากข่าวนะเรื่องของเจ้าวัคซีนเนี่ยแหละครับเป็นสาระสำคัญเลย เพราะว่าราคาทองคำเนี่ย นะจะขึ้นเนี่ยมันมาจาก ที่บอกว่า ความไม่เชื่อมั่น นะหรือความไม่แน่นอนนะครับความพลิกผัน ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะฮะ นะแล้วก็ ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับนะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยในขณะที่ตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับขึ้นสูงนะเลยจุดหักของมัน นะครับเมื่อตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นสูงเลยจุดที่มันหักแตกหักลงมานะจากครั้งที่เกิด โควิด สิบเก้า นะครับในช่วงปลายกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบ ตอนนี้มันขึ้นมาสูงนะครับเลยระดับนั้นไปก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยโยกย้ายทุนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะมาลงทุนมาเก็งกำไรระยะสั้นกันในตลาดทุนตลาดหุ้น อย่างตัวอย่างนะที่เรามองเห็นว่า Stimulus Package ล็อตใหม่นะในช่วงคริสต์มาสในปีที่แล้วเนี่ย นะ Stimulus เก้าแสนล้านนะดอลลาร์นะครับจากนโยบายทางการคลังนะ Stimulus Check เข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีนักลงทุนนะครับนะที่เป็น Retail Investor นักลงทุนรายย่อยจำนวนมากเนี่ยไม่ได้เอาเงินลงทุนในทองคำนะครับ แต่เอาเงินไปลงทุนในการเก็งกำไรนะระยะสั้นนะเช่นเจ้าหุ้นที่ชื่อว่า GameStop นะครับ ที่ถูก short squeeze ขึ้นไปนะราคาสูงขึ้นไปนะทำกำไรมากมายนะสำหรับนักลงทุนรายย่อย จึงทำให้ราคาทองคำนะครับดูเหมือน sideway และ slide down ลง นะครับ และขณะนี้ก็จะมีเรื่องของการนะพยายามจะทำ short squeeze นะครับใน paper silver หรือไม่ นะเราต้องติดตามดูกันต่อไป เพราะฉะนั้นจากมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ทางทองคำนะครับในขณะนี้นะในระยะสั้น ก็มองว่าราคาทองคำมีสิทธิ์นะครับนะที่จะตกลงมานะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับเหมือนกับครั้งต่ำสุดในช่วงพฤศจิกายนนะครับปีที่แล้วนะครับถ้ามัน ทะลุนะแนวที่ระดับสำคัญที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็มีโอกาสนะครับในระยะสั้น แต่ในระยะกลางและยาวเนี่ยนักลงทุน นะครับนะต้องพิจารณานะจากข้อมูลของนักวิเคราะห์นะซึ่งเขามองว่า เหตุปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะในปี หกสี่ เนี่ยยังเป็นบวกต่อทองคำนะเนื่องจากว่าปัญหาพื้นฐานปัญหา ทางเศรษฐกิจนะครับที่ประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นชนชั้นกลางและล่างยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ นะครับแล้วก็จะมีสติมูลัสนะครับนะชุดใหม่นะเข้ามาอีกนะซึ่งกำลัง รอนะครับนะรอ เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยเหล่านี้นะครับมันแตกต่างนะจากในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาทองคำนะจะ slide down ลงมาจากอิทธิพลของ คิว อี สาม นะ Quantitative Easing นะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะสภาวะเศรษฐกิจ นะครับครั้งนี้เนี่ยย่ำแย่กว่าในช่วงปี สองพันสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็อยู่ที่ว่านะปี หกสี่ เนี่ยนะซึ่งผมมองว่าตลอดปีนี้นะครับยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่นะข่าววัคซีนเนี่ย นะจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงหรือไม่เนี่ย นะต้องใช้ระยะเวลาอีกหลายเดือนนะเพราะฉะนั้นมุมมองผมค่อนข้างจะสอดคล้องกับกูรู ทองคำนะครับของต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะผมยังมองว่าตลอดปี หกสี่ เนี่ย ยังมีโอกาสเป็นของทองคำอยู่ นะครับและราคาต่ำสุดเนี่ยนะครับในระยะสั้นมีสิทธิ์นะที่จะต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ อาจจะอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเพราะมันเคยต่ำ แบบนี้มาในช่วง พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับมันก็มีโอกาสอีกนะไม่ใช่ไม่มีโอกาส แต่มุมมองของกูรูต่างชาติก็มองว่านะครับ มัน จากจุดต่ำนะ เราขึ้นไปสูงเนี่ยมันมีการปรับฐานนะเรียกว่า retracement นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะต่ำกว่าที่ต่ำเดิมนะครับคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย มันมีโอกาสน้อย นะครับแต่ไม่ได้หมายพอไม่มีโอกาสนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิผลประสิทธิภาพของวัคซีนส่วนหนึ่ง กับความเสียหายนะที่เกิดจากปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะฟื้นคืนเร็ว ตามที่นักลงทุนคาดการณ์หรือไม่ นะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาอะไรนะที่เข้ามาก็ไม่ทราบในอนาคตมีความไม่แน่นอนนะครับอะไรเข้ามาก็ไม่ทราบเนี่ย เพราะฉะนั้นทองคำก็ยังมองว่ามันเป็น safe haven นะครับเป็นหลุมหลบภัยอยู่โดยเฉพาะกูรูนักวิเคราะห์หลายท่านอาจจะมองถึงเรื่องของ Big Crash ในปีนี้นะครับหรือว่า Real Crash นะการร่วงร่มครั้งใหญ่ การร่วงร่มอย่างแท้จริงในปีนี้ ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นถ้าถือไว้เป็นสินทรัพย์ นะครับเสี่ยงต่ำนะที่ใช้ปกป้องตนเองนะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ มองว่า เหมาะสมนะครับสำหรับมุมมองส่วนตัวผมนะ แต่ทุกท่านต้องพิจารณาในการตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังเพราะมี ผู้รับชมนะทักมานะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ